อยู่กินกันมาเป็น10 ปีละมีลูก2 คนทีนี้ลูกอ่ะจำเป็นต้องใช้เอกสารทางราชการเขาก็เลยต้องมาจดทะเบียนสมรส
มาขอตอนเย็นอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ให้จดกัน
น่าจะผ่านไปด้วยดี
เดียวกันก็บอกแล้วถ้าเธออยู่หมู่บ้านนั้นเธอก็ต้องนามสกุลเดียวกับเขา
เมื่อเช้าได้ออเดอร์เดียว ระวัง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 ใจเย็นใจเย็น
ก็นี่ไงสลัดกุ้งหางงแล้วหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
แยก
ใจเย็นใจเย็นห้าวิห้าวิ
นี้ว่า
ห้าวิห้าวิห้าวิ
อาจจะต้องลองแบบว่าสูติบัตรคุณพ่อคุณแม่มาดูก็จะได้รู้ว่าแบบคนละพ่อคนละแม่
ห้าวิห้าวิ โอเค มาได้ตอนเย็นอีกหนึ่งออเดอร์ ก็สวยๆอยู่
มีใช่ไหมคะ
โอเค
มีใช่ไหมคะ
คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับเนี่ยเห็นอยู่เส้นที่ผมตีเนี่ยผมก็เข้าตามเนี่ย แนวรับแนวต้านเหมือนเดิม โอเคนะครับ
มันยากอธิบายอ่ะต้องอธิบาย
ออเดอร์ที่2ของวันนี้ ห่างกันหลายชั่วโมงเลย
ช่วงเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาถึงก็เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขเป็นเทศกาลแห่งครอบครัวนะฮะ The Pizza Company ครับจะทำให้คริสต์มาสปีนี้พิเศษกว่าทุกปีครับวันนี้ปีนี้นะครับจะชวนมา